มาพบกับแนวทางหุ้นจีนจะตามต่อกับแนวทางหุ้นจีนรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาจะแนวทางวันที่ 5 วันพุธจะเดือน 11 พฤศจิกาจะ2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าเอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหุ้นจีนวันที่5มื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปแนวทางของวันที่ 4 กันก่อนจะสำหรับหุ้นจีนของเฮาจากวันที่ 4 เดือน 11 แนวทางหุ้นจีนวันที่ 4 รอบเช้าเด่น 7 กับ 8 ผลของรอบเช้าจะ407ล่างเบิ้ล99สำหรับบนมา407เบิ่ง07มื้อนี้ขามจ้ะจับ80 70ขามมา07เข้าใจออกผลได้เข้าใจออกผลคักๆเนี่ยหูแนวทางเฮาดีดีเด้สำหรับแนวทางสายหุ้นนี่โอ้โหเจาะจงมาโตขามอีหลีนี่ขาม07มา07เลย เด่น7ของเฮามาจ้ะสำหรับรอบเช้าบนสำหรับรอบบ่ายให้เด่น2กับ1ผลของรอบบ่ายจะ522ล่าง84 84อยู่เช้าบอกบ่ายเนาะตัวเน้นเลย522กับมาเลขเบิ้ลเนาะเบิ้ลโอ้เบิ้ลมื้อนี้เบิ้ลเช้าเบิ้ลบ่ายเลยตัวนี้สำหรับรอบบ่าย522เด่น2ดู2เฮามา2เด้งจ้ะมาสายวิ่งสายลูดเนาะสำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮาวันที่4จะสายวิ่งสายลูดไทยยิบจับไปวิ่งไปลูดมาเช้าบ่ายเต็มเต็มวันที่5ตามรุ่นกันต่อจ้ะแนวทางห้างเสงคือการข้ามปุ๊บมาปั๊บเลยสำหรับแนวทางห้างเสงโต๊ะบ่ข้ามกับบ่มาเด้มักมาโต๊ะที่จับข้ามเข้าใจออกผลคักคือจังหูแนวทางเฮานี่ล่ะมาโต๊ะขามพอดีเป๊ะเลยสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่5รอบเช้ามื้อนี้ให้8กับ7วิ่งลูดจ้ะจับคู่เด่น8 2 8 4 8 9 8 5 8 0เลขกระจายคือจังหวะแล้วเนาะจับอีกตัวก็สิเสียดายอีกตัวถ้าคำนวณได้เลขกระจายก็จับคู่ยากยากพูด78 72 74 79 75หุ้นห่างเซ็งเมื่อวานกับขาม03โตเก่ามา03โตเก่า สำหรับรอบบ่ายให้เด่น 9 กับ 0 วิ่งรูดจ้ะ จับคู่เด่น 9 รอบบ่าย 94 95 92 98 97 สำหรับเด่น 0 4 05 02 08 09 สำหรับโตเน้นจะหุ้นจีนรอบบ่ายเน้น 05 02 92 94 72 79 89 85 สำหรับโตเน้นจ้ะ โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆตัวเน้นตัวจอละกันเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้เนาะจ้า สำหรับหุ้น ดาวโจนส์ของเราก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะช่วงนี้หุ้นดาวโจนส์เดินดีค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจากที่สำคัญเข้ามาแล้วก็ฝากรับชมโฆษณาให้ด้วยละกันเนาะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า